ไปดูความคืบหน้าของเหตุการณ์อุบัติเหตุที่รถเก๋งพุ่งเข้าชนร้านเฟอร์นิเจอร์จนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นในกลางเมืองหาดใหญ่นะคะเมื่อค่ำคืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้ทางตำรวจค่ะและก็เจ้าหน้าที่ได้มีการไปลากรถเก๋งคันดังกล่าวออกจากร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ ซึ่งความคืบหน้าในคดีนี้ล่าสุดทางพนักงานสอบสวนโรงพักคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ค่ะได้ทำการเข้าไปลากซากรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าสีเทาทะเบียนขอไข่ททหาร 1452 สงขลาออกมาจากร้านเฟอร์นิเจอร์ดังกล่าวเพื่อไปทำการตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้รถขึ้นมาโดยเจ้าหน้าที่ทำการพลิกหงายท้องรถนะคะเพื่อตรวจดูบริเวณใต้ท้องรถแล้วก็พบว่ามีรอยครูดค่ะแล้วก็กระแทกกับขอบปูนขณะที่รถพุ่งเข้าใส่ภายในร้านส่วนสาเหตุที่ทำให้ไฟลุกไหม้ขึ้นนั้นเนื่องจากว่าสายน้ำมันรั่วประกอบกับประกายไฟจากการกระแทกกับพื้นค่ะจึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นและก็รถเก๋งคันนี้ใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงนะคะไม่ได้ติดแก๊สหลังตรวจสอบเสร็จเจ้าที่ได้มีการนำซากรถไปเก็บเอาไว้ที่โรงพักคอหงจนกว่าจะเสร็จสิ้นทางคดี ส่วนความคืบหน้าด้านการสอบสวนขณะนี้ค่ะพนักงานสอบสวนได้มีการสรุปสำนวนแล้วเสร็จเหลือเพียงผลตรวจแอลกอฮอล์อย่างเดียวและได้มีการเรียกนายพฤหัสแซ่จิวมารับทราบข้อกล่าวหาที่ได้แจ้งไป2ข้อหาก็คือขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายและก็ขับรถขณะเมาสุราและก็จะมีการนำตัวส่งฟ้องทันทีซึ่งคาดว่าทุกอย่างน่าจะจบลงภายใน 2-3 วันนี้ค่ะ